สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้คำนางพาทุกคนมานาเด้อมาเกี่ยวข้าว กะจ้างรถเกี่ยวคือเก่าล่ะจ้า วันนี้เป็นวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2563 คำนางพ่อและแม่ก็ได้จ้างรถมาเกี่ยวข้าวเนาะแต่ว่าก่อนที่รถจะมาเกี่ยวข้าว เฮาก็ต้องมาย่างเลาะเบิ่งหันหน้าก่อนเนาะว่ามีฮวงข้าวฮวงใดแหน่ที่รถเกี่ยวจะบ่สามารถเกี่ยวได้นะคะเราต้องมาทำการ เอาให้มันไปอยู่ในกลางไร่นา จั่งซี้น่ะ นี่ เราก็ต้อง เกี่ยวแล้วก็เอาไปไว้กลางไร่นา เราก็มาย่างเบิ่งก่อนเด้อจ้ะว่า จุดใดหม้องใดที่รถเกี่ยวบ่สามารถที่จะเกี่ยวได้เราก็ มาเกี่ยวออกนะคะ ตัวนี้ก็ จุดที่สำคัญสำคัญคือต้นไม้นะคะมองต้นไม้ ตรงบริเวณโคนของต้นไม้นั่นรถจะบ่สามารถเข้าไปเกี่ยวได้นะคะ เราก็ต้องซอยรถเกี่ยวด้วยการเข้าไปเกี่ยวรอบๆใต้ต้นไม้เด้อจ้า กับหม่องที่ข้างไร่นา บางเทื่อรถเขา เกี่ยวเข้าไปมาเข้ามาบ่ถึง ไร่นาเนาะขอบไร่นาจั่งซี้บางเทื่อเขาเฮามาอยู่ขอบไร่นาจั่งซี้เราก็ต้อง มาเฮ็ด มาเกี่ยวขอบๆ ซอยรถเกี่ยวเนาะ เพื่อเฮาสิได้บ่ต้องเสียข้าวไปนะคะ เพราะว่าข้าวหนึ่งฮวงก็ได้หลายเม็ดเนาะ แต่ละฮวงแต่ละฮวงบวกๆกันเข้าไป ก็สิได้หลายเม็ดได้เป็นมาหนึ่งล่ะ คือจั่งซี้เนาะนี่ มันนี่ทุกคน จั่งซี้ มันจะอยู่ข้างนอกไร่นาเนาะ จะต้องเกี่ยวออกเดี๋ยวมาเกี่ยวเนาะถ่ายเบิ่งก่อน ตอนนี้นะคะก็มากับแม่ก่อนพอน้ำก้นมาเนาะกะ แม่แล้วก็ตะเกียกตะกายค่อยคว้า ไปยังหัน ปรากฏว่าเราสิไปเกี่ยวเขาใต้ต้นไม้เด้อ เอา <laughs> สัวสิย่างไปฮอดต้นไม้ มานั่งว่าฝั่งนั้นใกล้กว่าบ่ฮึ คือเก่า <laughs> อันนั้นอีแม่เรากำลังสิย่างไป เกี่ยวข้าวใต้ต้นไม้เนาะจ้ะ กำลังสิย่างมาเบิ่ง ไปนาก่อน กำลังสิย่างมาเบิ่งไป นาก่อน มันมี ก็จั่งซี้นี่เห็นมันฮวงข้าว จั่งซี้นี่ ฮวงข้าวได้นี่ เอาก่อน วิว เอา กลางไฮ่นาพุ้น มื้อนี้บรรยากาศกะร่มนิดฮ้อนหน่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9 โมงโดยประมาณนะคะ 8 โมงครึ่ง 9 โมงประมาณนี้เนาะ จะ 9 โมงแล้วล่ะ 8 โมง 40 ไปไฮ่ไปนาเนี่ยจะเอิ้นไปนา อู้ ใกล้สุดลูกหูลูกตา เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง เช้านี้ที่ท่งนา ก็ต้องสิก็ต้องเกี่ยวได้นี่ มันอยู่อันคันนาเนาะ มันอยู่คันนาก็ต้องเกี่ยวนี่ เห็นบ่ต้นก่อนนึง เดี๋ยวสิมาเกี่ยวให้เบิ่งก่อน นี่จั่งซี้ จั่งซี้มันอยู่ไฮ่นา ข้างไฮ่นาสิ ต้องเกี่ยว ว่านี้มันเข้าอีหยังวะนี่ มันฝนมาสิ น้ำเซาะมัน จั่งใด อู้ นก นก โอ้ เราพ้อนกนะคะ